ใครน้อเข้ามาใครน้อ ทั้งปี กดไลค์แล้วครับ กดไลค์แล้วครับ วิบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องวิบสวัสดีค่ะ อยู่ในมุมมืด เนี่ย อยู่ในมุมมืด ฝนตกบ่ ฝนตกไหม พี่ลองขึ้นแบบแนวนอนไหม ลองขึ้นแบบแนวนอน ลองขึ้นแบบแนวนอน คือไปลบมุมมืด <laughs> อยู่ในมุมมืด อยู่แบบมืดๆนี่แหละดีแล้ว ออกไปนอกก็ไม่ได้เนาะ อยู่แบบมืดๆนี่แหละดีแล้ว นี่ดิ มันบ่มีมองสกินไหม ขึ้นรอบนี้ว่ามีมองสกินไหม พี่ก็เลยลบมืด ลบมุมเลย อันนี้ก็จะจะขึ้นแบบนี้ ไก่ขัน เอามาต้มพะนะห้อย มีโคบ่เนี่ยเข้ามาเนี่ยน้องวิบ มีโคบ่ มาต้มไก่จังไดเดี๋ยวนี้ เอาจังว่าพี่ว่านี่ล่ะ มันบ่มีแม้บ่มีสกินแม้ ก็เลยเอ้า มันก็สิอย่าเอาภาพแบบอันนี้เข้าไปอ่ะเนาะ เออจังหวะเมื่อวานนี้พี่ไลฟ์เมื่อเมื่อคืน เมื่อคืนวานนี้ยังเห็นอยู่เด้ เห็นมี เห็นมีสอันนั้นอยู่ ลองลองออกใหม่เข้าใหม่ครับพี่นู้นมันมีบ่มีโคบ่ ไอ้สกินภาพน่ะนะภาพภาพขึ้นมาเอ็ดเป็นภาพหน้าปกไหม เมื่อนี้มันคือบ่มีหรือว่ามันเป็นจังไดจัง ลองเข้าใหม่แล้วเข้าออกแล้วเข้ามาใหม่ครับพี่นะ จ้าจ้าจ้า ไม่เจอกันโดนแล้ว ไม่เจอกันโดนข้าวข้าวกะไล ข้าวข้าว เอฟ ซี เห็นบ่ลุงคำลาแล้วก็ บ่าวเอ็ดบ่าวนี่ไปกัน ลองลองออก บ่มีมันบ่ เออคือบ่มีฮะ หรือว่าต้องเข้าไปตั้งบ่น้องวิทย์ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเนี่ยอันนี้นะทดลองคือทดลอง เดี๋ยวพี่เข้าไปตั้ง เดี๋ยวพี่เข้าหลังบ้านแป๊บหนึ่งเด้อ จังสิได้รู้เนาะ แต่ว่าว่ามีอย่างให้เบิ่งดอก มีแต่รูปคนนั้นน่ะ พี่เข้าหลังบ้านแป๊บนึง เข้าไปหลังบ้านถ่ายทอดสด โอ้ยคือสิอีหยัง ต้องมาตั้งเอาบ่ เอาก็เปิดอยู่ได้ล่ะนี่ คือว่ามีเปิดนะ ก็เปิดอยู่เด้แต่ทำไมไม่มี นี่ก็เปิดอยู่ อันนี้คือเป็นการทดลองเด้อ แม่นคือพี่ก็บ่เจอคือกัน จั่งใดน้อ พี่ก็บ่เจอนี่ พี่ก็ไม่เจอ ธรรมดาเอามามันสิมีเนาะ สิมีตำคู่เนาะ ไม่เจอคือกัน แปลกว่ะ แปลกแต่จริง เป็นที่อะไร ขอบใจหลายๆเด้อน้องน้องพิมเดี๋ยวพี่พี่สิลงอันนี้ขึ้นใหม่เบิ่งเนาะ เดี๋ยวพี่สิลงขึ้นใหม่เด้อ ใจหลายๆ